สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ริริว Channel นี่พวกเรามากาญจนบุรีพวกเรามาพักที่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริริว Channel
The Twist River
The Twist River Square
เมื่อคืนไปบาร์บีคิวกันค่ะ
เมื่อคืนน่ะ
อะไรบ้างที่เรากิน
มีไก่ย่าง
มา
มัชเมลโล่
มามา
มัชเมลโล่ทอด
เอาไปปิ้งอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
มันเหมือนไอติมเลยอะมันจะเหลวๆอะค่ะรสเหมือนไอติมมากกว่าวิปครีมอะใครอยากลองไปทำได้นะคะ
มันมัน มันมันจะทำเป็น s'mores ได้ด้วยนะครับ ก็กินได้เลย
ก็คือทำแครกเกอร์แล้วก็เอาช็อกโกแลตไปไมโครเวฟแล้วมันจะอร่อยอะค่ะ นั่งกับพี่ไหม แล้วเด็กจะนั่งทำไมล่ะเด็ก จะปิ้งมาร์ชเมลโล่ค่ะ
ปิ้งมัชเมลโล่
อ๋อเหรอริวก็ได้ลูก
สิบเต็มสิบ
ไอเต็มหนึ่งแสนเอาแสนเต็มหนึ่งแสน
นะ หนึ่งก็แปลว่าน้อยเลยสิ เมื่อวานเราเล่นน้ำกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับสนุกครับแต่เจอแมงมุมสองตัว
ค่ะ พี่เจอสามตัว
ตัวแมงมุมยกมือขึ้นเราจะไปดูว่าเด็กๆว่ายน้ำกันหรือยัง
มันมีมันมีแมงมุม
นี่คนนี้ยืนอยู่หน้าสระตั้งนานครับจะบอกให้
กลัว
ไม่ยอมลงเราก็ เรียกตัวช่วยเรียกให้ป้ามาลงเพราะว่ากลัว แค่นี้ แค่นี้
ไม่กล้าลงอะไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนอะ
หนาวหนาวหนาว โอริวยังขย่งถึงเลยใช่ไหม
น้ำดัน
มีใครหนุนว่ายน้ำอยู่โซ โซ เล่น
โตเย็น
มีกรงเหล็กเนี่ยไม่ให้เราหลุดตามกระแสน้ำไป แพที่มันยื่นออกมาจากตัวเรือนนะครับเพื่อเป็นทำเป็นสระว่ายน้ำแบบธรรมชาติ เนี่ย อันนี้คือที่พักของเรา ทางเดินไปก็จะเห็นว่า เนี่ยครับทางเป็นสะพานแคบๆ ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำกับ วิวแม่น้ำ น่าจะมีหมอกด้วยเพราะตอนนี้ หน้า หน้าหนาว เปิดออกไหม อ้าว พาผู้ชมไปดูห้อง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 หน่อย โอ้โห
ออกไปข้างนอก
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้เปิดเข้ามาก็จะถ้าเราเปิดเนี่ยครับ ก็จะเห็นวิวเลยนี่
มีข้างบนด้วย
วิวแม่น้ำ
ก็เปิดเข้าบนหนึ่ง
ข้างบนก็จะเปิดได้ ข้างบนก็จะเห็นเป็นวิว
ท้องฟ้า
ท้องฟ้า ต้องเปิดสองอันพร้อมกันอย่างนี้ นี่อ่าอย่างนี้ก็จะเห็นท้องฟ้านะครับ
นี่เปิดอย่างนี้
เผื่อจะนอนดูดาวประมาณนั้น เนาะ
ไม่เอาเผื่อใครอยู่ข้างบนหลังคาแล้วจะเห็นเรา
นี่อันนี้ก็ เนี่ยจากวิวนี้ก็คือเตียงที่เรานอนเลยใช่ไหมเออประมาณนี้
เข้ามาในห้อง
มีแอร์นะครับ แต่ว่าเขามีพัดลมให้ด้วยเพราะว่าห้องเราติด กับ อ่าทิศตะวันตกใช่ไหมมันก็จะมีแดดส่องมาเขากลัวเราร้อนเขาเลย
เตรียมเข้ามาใน
เตรียมพัดลมให้
เตรียมเข้ามาในห้องน้ำ
โอเค อ๋อโอเค โอ้โหอันนี้วิวด้านที่หนึ่งนะครับตอนที่นั่งอือๆนะครับ
อยู่ได้ อ้าว
พอหันไปอีกทางหนึ่งตอนอาบน้ำใส่อะไร โอ้สวย
คิดเลย
สวยไหมเด็ก
โอริโอริ
สวยมาก
โอริเห็นหัวน้ำอะ
ๆอ๋อเหรอจริงด้วย
ดูสินั่งกินข้าวเช้าตรงนี้ได้เลย
โอ้จริงด้วยไหนดูซิอ๋อโอ้โหเขามีที่วาง
มันสกปรกนิดเพราะมันสกปรกนิดนึงเพราะเด็กๆเข้าไปแล้ว
เด็กๆลงไปเล่นมาตั้งแต่ตอนมาถึงเลยนะครับเอาเด็กๆอาบน้ำงั้นบ๊ายบายผู้ชมก่อนเอ้ย กำลังจะไปกินข้าวเช้ากันใช่ไหม
ใช
ใช่ค่รับ
ค่ะ
อ๋อ
ตามพวกเรามาเลยค่ะ ยังไงเป็นคะทุกคน สนุกไหมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ติดตามกันเลยนะคะ บ๊ายบาย